แล้วก็แล้วก็มงคลข้ออีกข้อหนึ่งก็เรียกว่าทำงานไม่คั่งค้างเนี่ยทำงานไม่คั่งค้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐเหมือนกันถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสแบบนี้ พระองค์นี่จะเน้นมากในเรื่องของความเพียรโยม ถ้าใครก็แล้วแต่ทำงานที่คั่งค้างหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จโยมครอบครัวก็จะลำบากมากโยมลองนึกดูว่าถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ ทำอะไรไม่เสร็จสักอย่างโยม ไปล้างจานก็ล้างไม่เสร็จจะทำขนมก็ทำไม่เสร็จเย็บผ้าก็เย็บไม่เสร็จทำอะไรก็ไม่เสร็จสักอย่างโยมถามว่ามันดินพอกเป็นหางหมูชีวิตถามว่ามันจะสำเร็จได้อย่างไรมันไม่สำเร็จเลยโยมฉะนั้นถ้า ในยุคปัจจุบันเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวท่านสอนเรื่องไอ้มหาชนกไว้ดีโยมถ้าโยมไปอ่านนี่จะดีมากก็คือว่าท่านสอนเรื่องของความเพียรว่า มหาชนกโยมแกเกิดในตระกูลของกษัตริย์แล้วโดนเขาเรียกว่าเกิดปัญหามากมายก็ปฏิวัติกันนะเนี่ยโยมปฏิวัติกันแกก็หนีไปอยู่ทางเมือง แต่มหาชนกโยมเป็นคนที่มีความเพียรมาก พระพุทธเจ้าท่านปรารภความเพียรเป็นที่สุดถ้าโยมไปไปศึกษาประวัติของพระองค์โยมพระองค์ตั้งใจว่าถ้าไม่บรรลุธรรมไม่บรรลุพระอรหันต์นี่ต่อให้เลือดโยมเลือด ในร่างกายจะเหือดแห้งไปกระดูกจะหลุดหรือจะตายเสียชีวิตเนี่ยจะไม่ละในสิ่งที่อยากจะทำถ้าเราตั้งใจแบบนี้และพระองค์สอนว่าในโลกนี้โยมไม่มีสิ่งใดที่คนเราทำไม่ได้ ทุกคนสามารถทำได้หมดทั้งหมดนี่พระองค์สอนเรื่องความเพียรฉันโยมบอกว่าถามมาบอกว่าโยมอยู่บ้านทำอะไรบ้างว่าไม่ได้ทำอะไรอ่ะท่านอาหารก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกถ้าใครพูดแบบนี้โยมไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่เชื่อธรรมะเลย มีสิ่งใดบ้างที่ทำไม่เป็นโยม ถ้านึกถึงคู่ครองสามีภรรยาโยมในสมัยที่ไม่มีภรรยายังไม่มีสามีทำอะไรไม่เป็นนะโยมแต่บางคนด้วยอำนาจความรักโยมด้วยอำนาจความรักโยมทำเป็นทุกอย่างโยมอะไรทำไม่เป็นก็ต้องทำเลี้ยงลูกไม่เป็นก็ต้องเลี้ยงเอ้ยเธอเลี้ยงยังไงอ่ะเธอไปบ้านหลายวันให้ไอ้นมลูกยังไงเนี่ยเนี่ยทำเป็นทุกอย่างโยมฉะนั้นให้โยมเชื่อความเพียรโยมมหาชนกโยม แกไปค้าขายโยมเล่าโดยรวบรัดแล้วเรือมันอับปางในมหาสมุทร เมื่ออับปางในมหาสมุทรโยม คนอื่นเนี่ยโยมด้วยความที่ตกใจกระโดดกันหมดแต่มหาชนกแกเป็นคนที่ฉลาดโยมแกขึ้นสู่ชโดของเรือคือที่สูงสุดของเรือแกทาน้ำมันอย่างดีเพราะแกมีความรู้มีปัญญาว่าถ้าลงในทะเลทาน้ำมันเนี่ยฉลามมันไม่กินโยมให้มันน้ำมันแล้วก็กินในน้ำตาลนะเยอะๆไปในท้องแล้วก็กระโดดลงในทะเลโยม เมื่อกระโดดลงในทะเลโยม แกตั้งใจว่า ถ้าแกไม่หมดเรี่ยวหมดแรงเนี่ยแกจะว่ายน้ำให้ถึงที่สุดอยู่ในทะเลไม่เห็นฝั่งขวาไม่เห็นฝั่งซ้ายโยม แต่แกว่ายน้ำอยู่โยม เขาเล่าในเรื่องว่ามีเทวดาอยู่มาเห็น เทวดาและเทพธิดาคนนี้ต้องตรวจมหาสมุทร เมื่อเห็นแกตกใจมากเลยแกตรวจดูว่าเอ้ยบุรุษคนนี้มันใครเอ้ยทำไมว่ายน้ำอยู่อย่างนี้ไม่ว่ายอยู่แล้วว่ายมากี่วัน พอรู้ว่าว่ายอยู่ทั้งหมดหนึ่งสัปดาห์โยม เทพธิดาคนนี้บอกว่าคนนี้ให้ตายไม่ได้ คนนี้ต้องเป็นแบบอย่าง แล้วก็เมื่อไปถึงมหาชนกว่ายน้ำอยู่โยมลอยคอในทะเลเจ็ดวันแล้วโยม ไม่เห็นฝั่งแต่ว่ายสุดฤทธิ์โยมว่ายอย่างเดียว แล้วก็หยุดเหนื่อยก็พัก แล้วก็นางเทพธิดาถามว่าดูก่อนท่าน ท่านเป็นใคร ทำไมฝั่งโน้นก็ไม่เห็น ความหวังไม่มีเลย ฝั่งนี้ก็ไม่เห็น ฟ้าเห็นไม่มีอนาคตเลย ทำไมท่านยังว่ายอยู่ มหาชนกตอบว่าไงโยม ตอบว่าเกิดมาเป็นบุรุษ เมื่อมีเรี่ยวมีกำลัง มีเรี่ยวแรงอยู่ ต้องพยายามให้ถึงที่สุด ถ้าจะตายไปนี่จะไม่มีใครติเตียน ตายไปอย่างมีศักดิ์ศรีโยม นี่โยมจำไว้เลย ถ้าชีวิตเราไม่ประสบความสำเร็จโยม ต้องเพียรให้ถึงที่สุด เนี่ยทำให้สำเร็จ ทำสิ่งใดแล้วทำให้สำเร็จแล้วว่าทำงานไม่ค้างๆมันเป็นมงคล ฉะนั้นอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพระมหาชนกแกครองแกไปได้สถาเป็นกษัตริย์โยม นั่งบัลลังก์อย่างดี วันหนึ่งแกนั่งหลับตาลง แกบอกว่าถ้าฉันไม่มีความเพียรไม่มีความพยายาม ฉันจะไม่มีโอกาสมาถึงวันนี้ ฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้มาวัดเนี่ยได้มาศึกษาธรรม โยมเอาธรรมะที่มาเรียนรู้ไปปฏิบัติ ไปใช้ในชีวิตประจำวันโยม ไม่กี่วันเนี่ยจะถึงวันกฐินสามัคคีโยม วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเรียกว่าเป็นสามัคคี คือเราร่วมช่วยกันทำ ฉะนั้นการทำความเพียรหรือทำอะไรก็แล้วแต่คนคนเดียวไม่สามารถทำมาได้สำเร็จโยม คู่สามีภรรยาจะมีความสุขได้เราต้องจูงมือไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกันโยม การที่วัดจะประสบความสำเร็จหรือให้บริการให้กับญาติโยมท่านทั้งหลายได้เนี่ยต้องอาศัยเรี่ยวแรง ต้องอาศัยน้ำใจของโยมท่านทั้งหลาย ทีละเล็กทีละน้อย ฉะนั้นโยมเมื่อมีโอกาสว่างเนี่ยโยมแวะมาที่วัด เช้ามาสวดมนต์ไหว้พระ เว้นจังหวะชีวิตให้กับตนเองโยม โยมอย่าคิดอย่างอื่นว่าโยมไม่มีตังค์ที่จะทำบุญอย่าคิดอย่างนั้น แต่ให้โยมมาเพื่อศึกษาธรรม เพื่อเติมเต็มของชีวิต มาวันนี้อย่างน้อยโยมก็ได้ธรรมะไป อาตมาฝากโยมก็คือว่า ธรรมะสำหรับคู่สามีภรรยา เช่น มีศรัทธา มีความเชื่ออย่างมีเหตุผล อ่า มีศีล ศีลห้าที่รับไป มีจาคะคือความเสียสละ แล้วก็มีปัญญา แล้วก็ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จต้องตามหลักของอิทธิบาทสี่ ซึ่งไม่สามารถอธิบายให้เสร็จได้ อิทธิบาทสี่ก็คือว่าหนึ่งมีความรัก โยมทำอะไรอยู่โยมต้องรักสิ่งนั้นให้มาก เป็นนักเรียนก็รักนักเรียน ทำงานคอสโก้ก็รักคอสโก้ ทำงานโรงแรมก็รักโรงแรม ทำงานเป็นคุกก็ต้องรักเป็นคุก ทำงานอะไรต้องรักสิ่งนั้น เมื่อรักแล้วต้องมีความเพียรให้เยอะ เมื่อมีความเพียรเยอะต้องตั้งใจให้มาก เมื่อตั้งใจให้มากก็ก็ต้องใช้ปัญญาให้เยอะว่างานที่ฉันทำดีหรือไม่ดี ฉะนั้นไม่กี่วันจะถึงวันกฐินสามัคคีโยม เมล็ด ภูเขามันไม่สามารถจะเมล็ดทรายเมล็ดเดียวไม่สามารถจะสร้างเป็นภูเขาได้ หยาดน้ำหยาดเดียวมันไม่สามารถจะสร้างเป็นมหาสมุทรได้ ต้นไม้ต้นเดียวมันไม่สามารถจะสร้างโลกนี้ให้เขียวขจีได้ ดาวดวงเดียวมันไม่สามารถจะทำให้ท้องฟ้าเปล่งปลายไปด้วยดาวได้ ฉะนั้นวัดอตัมจะเป็นวัดได้มันไม่สามารถจะอาศัยท่านอาจารย์ฤทธิ์รูปเดียวหรืออาศัยคนคนเดียวแต่เราอาศัยโยมทุกท่านฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพชี้แจงแสดงธรรมมาก็คิดว่าสมควรแก่เวลา ฉะนั้นต่อจากนี้ไปโยมท่านทั้งหลายจะได้ทำบุญตักบาตรต่อไปและท้ายที่สุดนี้อาตมาขออำนวยอวยพร ให้โยมทุกท่านจงมีความความสุขมีสุขภาพแข็งแรงและก็นำหลักธรรม ที่มาศึกษามาเล่าเรียนไปปฏิบัติไปใช้ในชีวิตประจำวันหวังเหลือเกินว่าท่านทั้งหลายคงมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนทุกท่านเทอญ